เลียม ดีแลปด้วยวัยเพียง 22 ปี เขายิงไปแล้ว 12 ประตูในฤดูกาลนี้ แม้ว่าเขาจะเล่นในทีมที่ยิงน้อยเป็นอันดับ 3 ในลีกก็ตาม และตอนนี้เขากำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมครั้งใหญ่ ไปยังสโมสรอย่างเชลซี และแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อพูดถึงการเก็บบอลของดีแลปเขาเป็นกองหน้าที่ทรงประสิทธิภาพ เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่แข็งแกร่งมาก และเกือบจะเป็นกองหน้าสไตล์ย้อนยุค เขาใช้ร่างกายได้ดีอย่างเหลือเชื่อ เข้าปะทะเซนเตอร์แบ็กตลอดเวลา ทำให้เซนเตอร์แบ็กแทบจะเอาชนะเขาเพื่อแย่งบอลไม่ได้ แต่ที่สำคัญดีแลปไม่ได้พึ่งพาแค่ความแข็งแกร่ง และลักษณะทางกายภาพเท่านั้น เขายังฉลาดและมีไหวพริบในการเคลื่อนที่ด้วย โดยมักจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการเคลื่อนที่ 2 จังหวะ เพื่อหนีจากเซนเตอร์แบ็กเขาจะเริ่มต้นด้วยการวิ่งทะลุช่องเพื่อดึงเซนเตอร์แบ็กให้ลงไปลึก แล้วก็ถอยลงมาพื้นที่ว่างที่เขาสร้างขึ้นเอง และนี่ทำให้เขามีระยะห่างจากเซนเตอร์แบ็ก ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นที่จะเข้าปะทะทางกายภาพเสมอไป เขาสามารถสร้างพื้นที่ให้ตัวเอง เพื่อให้มีเวลาอยู่กับบอลมากขึ้น แต่เมื่อเขาได้บอลแล้วผลลัพธ์ที่ได้จากดีแลปยังไม่สม่ำเสมอ บางครั้งเขาก็มีประสิทธิภาพมาก และดูดีทีเดียวในการจ่ายบอลของเขา แต่ในบางครั้งการควบคุมบอลก็มีจังหวะขาดๆเกินๆไปบ้าง มีจังหวะพลาดในการจับบอลแรก ดีแลปเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่ ชอบใช้ร่างกาย ดังนั้นการเก็บบอลของดีแลปถือว่าทำได้ดี แต่ก็ยังต้องปรับปรุง และแน่นอนไม่ใช่จุดแข็งที่สุดของเขา เมื่อพูดถึงการเลี้ยงบอล ดีแลปมีความแข็งแกร่ง บ่อยครั้งที่เขาเก็บบอลได้ และพาบอลทะลวงเข้าสู่ใจกลางแนวรับของคู่ต่อสู้ แต่เขาไม่ได้มีความละเอียดอ่อนหรือคล่องแคล่วเป็นพิเศษ เพื่อสับขาหลอกคู่ต่อสู้ มันเป็นเรื่องของพละกำลัง เขาใช้ร่างกายได้ดีจริงๆ ใช้ร่างกายส่วนบนเพื่อบังคู่ต่อสู้ และเชื่อมั่นในอัตราเร่งในช่วง 5-10 หลาแรก นี่คือนักเตะที่สามารถแบกทั้งทีมขึ้นไปข้างหน้าได้ด้วยความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ตอนนี้เมื่อพูดถึงการจบสกอร์ของเขา ดีแลปเป็นผู้เล่นที่ยิงเยอะ เป็นคนที่มองหาโอกาสยิงประตูทุกครั้งที่มีโอกาส เขาจะหาพื้นที่ว่างให้ตัวเองครึ่งหลา แล้วก็มองหาจังหวะเหนี่ยวไกที่สำคัญ เขาทำได้ทั้งสองเท้า และนั่นทำให้เขายิงประตูได้ง่ายมากขึ้น เขาไม่จำเป็นต้องหาเหลี่ยมยิงที่สมบูรณ์แบบเสมอไป เพราะเขาสามารถยิงได้ทั้งสองเท้าด้วยพละกำลังและเทคนิคการยิงบอล ฤดูกาลนี้เขายิงให้กับอิปสวิชทีมที่ประสบปัญหาในการหาโอกาสการยิงประตู แต่เขากลับยิงได้ถึง 19% ของการยิงทั้งหมดของทีมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และเขายังยิงได้ถึง 37.5% ของประตูทั้งหมดของทีมอีกด้วย นั่นคือกองหน้าที่อาศัยจังหวะฉับฉวย แต่ก็ยังทำได้ ใช้ทุกโอกาสในการยิงประตู และท้ายที่สุด เขาก็ยิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอ เขาเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้ดี แข็งแรง มีประสิทธิภาพในพื้นที่สุดท้าย มักจะหาโอกาสการทำประตูได้ แต่ก็ยังมีข้อกังวลเช่นกัน ดีแลปเป็นผู้เล่นที่มักจะอาศัยพละกำลังในการยิงบอลด้วยความแรงมากกว่าที่จะเน้นความแม่นยำอย่างแท้จริง เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่จะปั่นบอลเข้ามุมอย่างสม่ำเสมอ หรือยิงบอลลอดตัวผู้รักษาประตู ดีแลปมักจะอาศัยพลังในการยิง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไป อาจมีบางครั้งที่มันส่งผลเสีย โดยเฉพาะการยิงไกลของเขา เมื่อเขาได้บอลที่หน้ากรอบเขตโทษ เขามีความคิดที่ว่ายิงก่อน เขาไม่ค่อยสนใจที่จะมองหาเพื่อนร่วมทีม ถึงแม้ว่านี่อาจจะเป็นคำแนะนำทางแท็กติก แต่บ่อยครั้งมากที่เขาจะยิงประตู และผลลัพธ์สุดท้ายการยิงไกลนั้นไม่สม่ำเสมอ และมันอาจจะลอยโด่งออกไปไกลถึง 30 หลา ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับกองหน้าของคุณ หากเขาย้ายไปสโมสรที่ใหญ่กว่า เขาจะต้องตัดสินใจได้ดีขึ้นในพื้นที่สุดท้าย คุณไม่สามารถยิงประตูได้ตลอดเวลา บางครั้งคุณต้องมองหาเพื่อนร่วมทีมในพื้นที่ว่าง ตัวเลขอัตราการชนะ การดวลลูกกลางอากาศทำได้ไม่แย่ แต่การกำหนดทิศทางการวางตำแหน่งการโหม่งของเขายังต้องปรับปรุง หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเซ็นสัญญากับดีแลปจริงๆ ทีมอาจจะต้องอดทนกับกองหน้าอีกครั้ง เขามีพื้นฐานที่ดีมากๆ เขามีทักษะที่ยอดเยี่ยม แต่เขายังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ แฟนๆยูไนเต็ดยังรอได้อีกหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม หวังว่าคุณจะสนุกกับมัน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ